หลังจากออกตรวจวัดไข้ มาเจาะน้ำตาลให้เพิ่นล่ะพี่น้อง ก็สิย่างเมือได้ปะนี่ มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ซอยคุ้มแขวง 2 ภาพบรรยากาศพี่น้อง ออกโฮมวอร์ดให้คุณยายในซอยคุ้มเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วล่ะ <laughs> ก็เลยสิย่างเมือพี่น้อง มาเจาะน้ำตาลให้เพิ่นแต่เช้า มื้อนี้ออกทำงานพี่น้อง ในซอยคุ้มแขวง ในซอยคุ้มแขวง 2 พี่น้อง <laughs> มีหมาเห่าพี่น้อง หมาหลายโต หมาซอยคุ้มแขวง 2 <laughs> หมาบ้านคุณยายซอยคุ้มแขวง 2 เพิ่นเลี้ยงหมาไว้หลายโตพี่น้อง โอ้ ลมวีลมบอย ทันได้เตรียมกับข้าวให้คุณยายมูลอยู่ ตื่นนอนได้ติป่านนี้ สาวสว่างก็สิได้ไปฮับแม่ชีพี่น้อง ไปอำเภอพิบูลรักษ์ก่อน <laughs> ลมวีลมบอยเลยเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเริ่มหนาวเย็น ตาจื้นย่างออกกำลังกาย คุณยายยังบ่ตื่นนอนบ่นี่ ไป เตรียมกับข้าวให้คุณยายก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้ข้าวต้มทรงเครื่องจ้า มื้อนี้ข้าวต้มทรงเครื่องเด้พี่น้อง <laughs> มาเด้อ กินข้าวต้มทรงเครื่อง ข้าวต้มทรงเครื่องร้อนๆ ตอนเช้า มาจ้า กินข้าวต้มทรงเครื่องด้วยกันนะคะ ได้หยังกินเช้าแน่เนาะพี่น้องเฮา
สถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรี
มาจ้า มื้อนี้พามาฮับคุณแม่ชีพี่น้อง มากับคุณยายมูล <laughs> มากับคุณยายสองคนพี่น้อง ไปฮับคุณแม่ชีก่อนพี่น้องจ้า มาจ้า <laughs> พามาแรลลี่พี่น้อง แม่ชีอยู่วัดพี่น้องจ้า อยู่วัด อยู่วัดป่านี่แหละ นี่ นี่จ้า สวนทิพย์ธรรมนาคา เราก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย พิบูลรักษ์ สวนทิพย์ธรรมนาคา ไปหาแม่ชีอยู่กุฏิ คอยย่างยาย <laughs> คุณยายมูลจะมาหยังมื้อนี้ ไป แม่ชีว่าสำบายบ่
โอ้ย ไปฮอดก็จังถามเด้ กินข้าวแล้ว เข้าห้องน้ำบัดนี้ กินข้าวก็กินกับผักกับอีหยัง
เอ้า แม่หวัดดีแม่
เออ หวัดดีปีใหม่
หวัดดีปีใหม่ ใส่เบิ่งดู เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งเฮาแหน่ เป็นจั่งใดแหน่ เจ็บท้องบ่ เมื่อยบ่
เมื่อย เอา แค่เอาไปไว้ใส่สมุนไพรก็ได้
อยู่ห้องอยู่กุฏิแม่ชีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ สิออกไปบ้านนั้น อยู่บ้านดอนกอย เดี๋ยวนี้สิออกไปบ้านนายมได้บาดนี่
ไปหลายบ้านนี่ติ
ไปหลายบ้าน ไปบ้านนอกดาวน์แม่ชีได้บาดนี่ ตอนนี้อยู่วัดสวนทิพย์ธรรมนาคาอยู่ เพิ่นกำลังแต่งเครื่องอยู่พี่น้อง คุณแม่ชีกำลังแต่งเครื่องอยู่
เอา มันสิบ่เห็น
มื้อนี้อยู่อุดร มื้ออื่นก็สิอยู่สกลบัดนี้ ไปสกลต่อ
มันค่อยเอาไปบ่ล่ะประมูล
เนาะ มาฮอดบ้านนายมแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ จากมาแต่บ้านดอนกอย
ป้ามานั่งพี่ มันฮ้อนเด้อ
จากบ้านดอนกอย เลยพากันนั่น พาแม่ชีมาบ้านนายมบัดนี้ บ้านลูกสาวแม่ชี บ้านลูกสาวแม่ชี ทางพุ้นมันบ้านน็อกดาวน์แม่ชีอยู่ทางพุ้น ทางพุ้น ทางพุ้นบ้านน็อกดาวน์แม่ชี มาฮอดบ้านนายมแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศดีดี <laughs> อากาศดีดี หลานก็ผ่าฟืนไว้ ผ่าฟืนไว้ถ้าใช้พี่น้อง ไม้เพิ่นบ่อึดบ่อยาก เพิ่นหาไม้มาหั่นมาตัด เฮ็ดเป็นฟืนพี่น้อง แม่ชีลาวนั่งกับคุณยายมูลนั่งเล่นอยู่พุ้น หลานก็ปลูกผักไว้ เขาหย่อนผักไว้ถ้ากินพี่น้องเบิ่ง <laughs> รู้จักปลูกผักปลูกหมี่ไว้ถ้ากินอยู่เด้ เด้มอเตอร์ไซค์สาวสว่างมื้อนั้น ที่พาไปซื้อ พาแม่ชีไปซื้อมอเตอร์ไซค์นี่พี่น้องนี่ มอเตอร์ไซค์มื้อนั้นที่ไปซื้อกับแม่ชีนะ เขาก็ม่วนหลานเขามาใส่อยู่พี้ละ บ้านนายม โอ้ พุ้นน่ะ เปลือกบักกะบกพี่น้อง <laughs> เปลือกบักกะบก ไปอ่อยไฟลุกวือๆ ดีเด้นี่ บ้านนายม พิบูลรักษ์ แม่ชีเพิ่นไปอยู่วัด ก็เลยบ่มีผู้อยู่พี่น้อง ทางนี้ก็เป็นสระ ทางนั้นก็เป็นต้นไม้ ทางนี้ก็เป็นหลังบ้าน บ้านน็อกดาวน์แม่ชี ส่วนทางพุ้นก็มีแต่พี่น้องกันนะพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้อง แม่ชีกับยายมูลก็นั่งเล่นอยู่พุ้น จักหน่อยก็ออกเมือสว่างแล้วนี่ นั่งเล่นอยู่พุ้นพี่น้อง ยอดผักขี้เหล็กกะงามเลยพี่น้อง ยอดอ่อนๆ ต้นผักขี้เหล็กมีไว้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ต้นบักกูดแม่ชีก็งามอยู่ มีฮอดอันดอกฝ้ายพี่น้อง ดอกฝ้าย จักหน่อยก็ออกเมือแล้วพี่น้อง <laughs> จักหน่อยก็ออกเมือสว่างแดนดินนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้อยู่บ้านนายม อำเภอพิบูลรักษ์ อากาศร่มรื่นดีพี่น้อง พากันมาฮอดอำเภอสว่างแดนดินแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านฮอดซ่องแล้ว <laughs> แม่ชีอาบน้ำอาบท่าแล้ว ภาพบรรยากาศเหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อากาศดีพี่น้อง ไปแต่นั่งรับอากาศอยู่ข้างนอก คุณยายเข้าไปเบิ่งข่าวอยู่ในห้องในเฮือนแล้ว ข้างนอกก็ยุงพี่น้องจ๋า มื้ออื่นก็สิได้เดินทางแต่เช้า พาแม่ชีไปอำเภอพรรณา จังหวัดสกลนคร ไปตามนัด หมอตานัดแม่ชี ก็สิพากันเดินทางไปแต่เช้าพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำห่อข้าวไป ไปกับคุณแม่ชีสองคน คุณแม่ชีลาวตากผ้าตากแพรลาวอยู่ <laughs> ไป หาเตรียมข้าวต้ม เตรียมนม เตรียมหยังให้คุณยายมูลกัน กินนมบำรุงผู้สูงอายุ กินข้าวต้ม ข้าวต้ม ใส่อันไข่ขาวพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ สาวสว่างคนอีสานจ้า